ภาคกลางของประเทศไทย มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามและหลากหลาย เราอยากเห็นความสวยงามเหล่านี้อยู่กับเราไปตลอดแบบไม่ถูกบดบัง และไม่ถูกทำลาย มาร่วมกันสร้างการท่องเที่ยวอย่างใส่ใจสิ่งแวดล้อม เที่ยวแบบรักโลกก็สนุกและมีรอยยิ้มได้ โดยไม่ทำลายธรรมชาติ ร่วมกันส่งคืนสิ่งดีๆให้กับโลก ให้ความสวยงามเหล่านี้คงอยู่อย่างยั่งยืนด้วยสองมือของเราทุกคน
รักโลก ร่วมพิทักษ์
รักษ์สิ่งแวดล้อม
รักโลก ร่วมพิทักษ์ รักสิ่งแวดล้อม